สวัสดีค่ะ วันนี้หวานจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ที่สามารถยืดได้ดัดได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือผลิตภัณฑ์3บวก T Plus นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะใน 1 ชุดนะคะ จะคู่กันแบบนี้นะคะ ก็คือน้ำยายืดนะคะ และน้ำยาโกรกนะคะ ใน 1 ชุดนะคะ น้ำยายืดจะได้ 680 ml แล้วก็น้ำยาโกรกจะได้ 1,000 ml นะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้ค่ะว่าจะเอาโกรกแบบน้ำหรือโกรกแบบครีมนะคะ ถ้าเราจะทำการยืดเราก็เลือกโกรกแบบครีมนะคะ ถ้าจะดัดก็เลือกโกรกแบบน้ำนะคะ โกรกแบบน้ำได้ 1,000 ml นะคะ แล้วก็น้ำยายืดได้ 680 ml นะคะ คุณสมบัติที่สำคัญเลยที่หวานชอบมากๆนะคะ หวานใช้มานานแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะบอกต่อนะคะ ก็คือว่าน้ำยาของเรานะคะ มี 3 สูตรโดยที่ไม่ต้องผสมให้ยุ่งยากนะคะ แยกเป็นสูตรดังนี้นะคะ สูตร 1-4 นะคะ คือผมแข็งแรงนะคะ ผ่านการทำเคมีมาประมาณสัก1ครั้ง หรือยังไม่เคยผ่านการทำเคมีเลยก็คือถุงสีเขียวนะคะ อันนี้คือสำหรับผมแข็งแรงนะคะ ดูสูตรดูด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะคะ 1-4 จะเขียนไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นถุงสีม่วงนะคะ ผ่านการทำเคมีมาประมาณ 2 ครั้ง 3 ครั้งคือประมาณปานกลางนะคะ ไม่ซ้ำซ้อนนะคะ หรือทำสีประมาณระดับนะคะ ประมาณระดับ 5-7 นะคะ สูตร 5-7 ดูด้านหลังตรงนี้นะคะ อันนี้คือสูตรผมปานกลางนะคะ ส่วนสูตรต่อไปนะคะ คือผมอ่อนแอผ่านการทำเคมีซ้ำซ้อนนะคะ ก็คือถุงสีชมพูนะคะ เป็นผมระดับ 8 นะคะ ดูตรงนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้น้ำยาของเราไม่ต้องผสมให้ยุ่งยากเลยนะคะ มี 3 สูตรให้เราเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะยืดได้ดัดได้กลิ่นไม่ฉุนที่สำคัญเลยทำเสร็จนะคะ เราสามารถที่จะสระได้ทันทีไม่ต้องรอ 3 วันนะคะ อันนี้นะคะก็ นะคะจะเป็นสูตรนะคะที่ นะคะพัฒนาร่วมกันกับเกาหลีนะคะ ตัวนี้นะคะคือกลิ่นก็ค่อนข้างที่จะละมุนแล้วก็หอมเลยนะคะ คือสำหรับคนที่นะคะ ยืดดัดแล้วไม่ต้องการให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าเหม็นหรือว่าฉุนนะคะ ก็แนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ยืดดัด3บวก 3 plus นะคะ ตัวนี้นะคะ ยืดได้ดัดได้นะคะ มี 3 สูตรค่ะนะคะ ในน้ำยา 1 ชุดนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้คู่กันนะคะ เป็นโกรกครีมโกรกน้ำแต่ว่าต้องเลือกมา1อย่างนะคะ ว่าจะเอาโกรกครีมหรือโกรกน้ำนะคะ 1 ชุดนะคะ ราคาปกตินะคะ จะอยู่ที่ 890 บาทนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ชุดละ 790 บาทนะคะ ได้คู่กันแบบนี้นะคะ 1 ชุดก็ใช้ได้เยอะนะคะ อยู่ที่ปริมาณเส้นผมนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ น้ำยายืดนะคะ ยืดดัด3บวก 3 plus นะคะ